ก็สวัสดีอาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ออกไม้มือนี้มาวันหยุด นะครับด้านหลังคุกสะแบงนะครับ นะครับเสา ไม่เสานะครับ ใส่ไว้นี่ ข้างทางนะครับตรงนี้ <laughs> ไม่มองไปผมไปไม้หนึ่งที่อยู่ด้านโน้น ฉีดยาฆ่าหญ้า อยู่ให้นา ว่าสิเปียวคักๆก็เลยเด หลบ โอ้ก็มีนกเอี่ยงน้อยทั้งต้น นี่คือ ไม้ห่วย นี่คือห่วยนะครับนี่คือห่วย ที่ผมเคยใส่เนี่ยผมก็ใส่มาตลอดแถวนี้ครับน้ำห่วย นะครับผมก็จะสิลงไปอยู่แอบอยู่คู่ห่วยตรงนั้น นะครับด้านนี้เจ้าของนากับบ้านปุ๋ยอยู่ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ลงมานี่เพิ่นว่าเพิ่นว่านแต่แถวนั้นก็พอเพิ่นว่า ก็เลยว่าสิมาลองมึงครับไปเดี๋ยวลุ้นนำกันครับ เก้าโมงนะครับตอนนี้ ไปลุย โอ้แล้วเขาพี่น้อง ตายตายว่าจะมาปั๊บเจิดมาเลย โอ้แล้วนกเขา ข้ามไปหากกไผ่ หลังต้นน่ะพอดีผ่านหนีไปเลยผ่านไปปั๊บก็ไป โอ้ อันตรายแต่บ้านนี้ เห็นบ่เนาะ มันเทละสายตาว่านกก็เงียบเลยบาดนี้ โอ้ยตาย โอ้ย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  เซ็งเด้ โอ้ย นะ หลุดไหมหลุดไหม ไม่สองครับ ไม่แรก เจอแล้วกับเจ้าของนาบ่ยอมหนีจักเทื่อก็เลยต้องเคลื่อน ย้อนแสงได้จักหน่อยนะครับบ่เห็นผมโอ้ว่าง บ่เห็นเลยแน่ๆนึกว่ามันสิเห็นโอ้ยมาทางพี่บ่เห็นเลยครับ แต่ก็มีงัวอยู่ไกลๆถ้ามีนกก็คือ ย้านเจ้าของงัวมาเอา กินน้ำกินหยังนี่แล้วลำบาก หน้านี้มันหนาเขาเขาเจ้าครับมัน ไปไสบ่ได้ มีขันโตกันอยู่พุ่น เนี่ยเรียกแหละเสมาเพชร อยู่บังพอดีเด้อครับเด้อโอ้ยจักสิว่าจั่งใดนั่นน่ะเสาตรงๆแล้วครับ เนี่ยมาบังพอดีเลย โอ้ย โอ้มีนกขันตอบอยู่ อ่ะนั่งเล่นๆครับถือว่ามา ฟังเสียงนกป่า อ่ะเดี๋ยวจังเบิ่งครับ โอ้ มาล่มบาดเลย นั่นกอดเอาอยู่ ตายแล้วบาดนี้แล้วมันล่มแรงแท้ โอ้ยเสียงกับบ่เข้าเด้อครับเด้อ โอ้ยขันโยน จักอยู่ไสโตนก มาสองด่านสามด่าน โอ้ อ่ะเดี๋ยวยังเบิ่งครับเดี๋ยวยังเบิ่ง ถ้าลมบางลงน่าจะมีนกเลย เขาต้นให้เห็นแล้วครับ ลมเป็นตะนายครับลมเป็นตะนาย เหมือนจะเห็นนกบินมา ใกล้ต้นนะครับ อยู่ซ้ายมือ เนี่ยกำลังเรียกอยู่นี่ ลมแห้งครับเสียงกับบ่มาทั้งผีเลยเสียงมีแต่นี้ผมเห็นว่าบ่รู้จักว่าเป็น <coughs> เสียงนกอยู่ไส โอ้ย ตาย ครับสรุปแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับเด้อ สองค้อน นะครับค้อนแรกก็เจอเหยี่ยวกับเจ้าของนาหว่านปุ๋ย ก็เลยโอ้ย มาค้อนนี่ มีนกมานะครับแต่บ่เข้าต้นนะครับบ่เข้าต้นเลย นะครับ ต้อง กลับแล้ว นะครับ สรุป วันนี้ไม่ได้แต้มนะครับ เที่ยงพอดีใช้เวลาสามชั่วโมง ในการนำ เช็คไม้นะครับบรรยากาศก็บ่ให้นำนะครับมื้อนี้ ลม ฟ้าก็เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งนกก็บ่หาวนะครับนกป่าก็บ่มีขัน นี่มาต้นนี่แหละครับใส่ด้านหลังนี่ โอ้จนฮอดเที่ยงครับ เอิ้นออดเอาอยู่ก็บ่ออกจักสิว่าจังได สวัสดีครับสวัสดีกับพ่อใหญ่ยาอีกเช่นเคยครับ ค่อนแรงนะครับมานี่ แดดดี เมื่อเช้านี่สงสัยมันนกมันรู้ครับ เพราะว่า ผมกลับแป๊บเดียวเที่ยงนะครับ ฝนก็ตกเลย เออเหมือนนกรู้ครับ ว่าฝนจะตกมันเลยบอกมามันย่านเปียก แล้วผมเลยออกมาอีกครับหลังจาก ฝนหยุดแล้วนะครับ ตกบ่โดนครับแต่ตกแห้งอยู่ เหมือนนกมันรู้ นำมาใหม่ครับ อยู่ทุ่งนาเจ้าของนี่แหละครับ ถึงมาลงสักครู่ครับตอนนี้ก็สี่โมงครับ ประมาณสี่โมง อ่ะเดี๋ยวลุ้นนำกันครับสิมีนกเข้าร่วมบ่ โอ้ไปแล้วเข้ามาแล้วบินจืบ เข้าด้านหลังโอ้ผมบ่เห็นนกครับแต่นกมันเห็นกันเอง โอ้มันมาจากด้านหลังผมผมบ่เห็นเลย อยู่เขาด้านหลังนะครับเดี๋ยวเขาอึ๊บอึ๊บ ขึ้นมาหน้าผมอยู่ไกลนะครับผมนั่งอยู่ประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรนี่ล่ะ นั่งอยู่โล่งๆบนถนนครับ อึ๊บโอ้ยออกมานี่ ออกมาอีกต้นหนึ่ง ใกล้ผมเลยบาดนี้ อยู่งาล่างครับอยู่งาล่าง โอ้ขึ้นบน โอ้ เฮ็ดดีเด้อครับ เฮ็ดดีเด้อครับ ฮึบฮึบฮึบอยู่ด้านนี้ นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่เสมาเพชรอยู่นี่ เออ เฮ้ย นกตัวนี้คู่หลายเลยครับ แต่โดนๆ โอ้ โอ้หลายครับ ลงให้บ่เนาะ มันเห็นผมบ่มันตื่นผมบ่ เอ้า แขกไม่รับเชิญ มาแต่ไสล่ะตัวนั้น มันคนละโตห่วย มันคนละโต ตัวนี้มันคนละโต บ่แม่นตัวนี้ สิเอาตัวบน เข้าต้นอีกแล้วครับ แต่มันสิแม่นตกกลับมาบ่ เงียบกริบเข้าไป โอ้เงียบกริบ อย่าว่าตัวแม่เด้อ อ้ามันคือบินเข้าไวอยู่ อยู่กลางต้นอยู่กลางต้น เดี๋ยวจั่งเบิ่งครับเดี๋ยวจั่งเบิ่งให้มันขยับกว่านี้ก่อน หาบ่เห็น กะเว้าเข้าต้นกะเว้าเข้าต้นครับกะเว้า กะเว้าเข้าต้น เงียบกริบเลยบาดนี้ ตายแล้วบาดนี้ บูออกมาเด้อ โอ้ย ตายตายตายกะเว้าเข้าต้นนกเงียบเลย โอ้ย โอ้ยเสียไรออกก่อนนะแนวนี้ นกเขาแมว นกเขาแมวเข้าบาดนี้ มาไล่นกกระเว้าออก ตาย นกบินกลับมาค้อนหน้าไปแล้วขึ้นบนบาดนี้ โอ้ย โอ้ย นกเขาแมวอยู่ในต้น ตายตายนกก็อยากได้ เขาแมวก็เข้า โอ้ยอิหยังน้อ อิหยังน้อ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันครับจ้องพฤติกรรมมันจะเข้ามันก่อน มันดุบ่ เบิ่งครับใส่เบิ่งนก นกขึ้นไปตัวหนึ่ง นี่ นกเขาแมวเขาไปงาที่มันอยู่บัดมันซัดขึ้นไป นกยังอยู่ในต้นนะครับงัวเงียงัวเงียอยู่ตัวหาในยาน ตัวบนก็ย้าน เสียงมันก็เงียบกริบเลยบาดนี่ โอ้ย ตายแล้วบาดนี้ อย่าบูออกมาเด้อ อย่ามาเฮ็ดนก โอ้ย โอ้ยไปไล่ก็บ่ได้นกก็อยู่ในต้น เป็นจั่งใดน้อ กระเว้าสัตว์ออกมาต้นนี่ กระเว้า นี่กระเว้า กระเว้าสัตว์ออกมานี่ โอ้ยตายว่ะนี่ โอ้ย เป็นหยังวะน้อ เอ้ยเอ้ย โอ้ยนกยังออก เบิ่งครับเบิ่งมันก็อยากหานก มันอยากมาเข้านกต่อคือหยังเนี่ย ตรงงาใดล่ะ เนี่ยงานี่ล่ะ นั่นๆๆมันย่างอยู่นั่น มันอยากมาหานกต่อ แต่นกเขาแมวอ่ะ โอ้ยโอ้ยมึงติ ไก่มาหานกต่อล่ะ สงสัยมันสิเหยียบเอาโลดล่ะคือเบิ่งทรงบ่ซัวได้ยินเสียงดอกนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ บ่ซัวได้ยินเสียงหยังดอกแนวนี้ บ่กล้าเอิ้นเสียงเพชรก็บ่กล้าเอิ้นเอา โอ้ยเดี๋ยวสิเบิ่งทางนี้เด้อครับเด้อ เบิ่งมุมนี้โลดมันขยับอยู่แถวนี้ล่ะ แต่นกเขาแมวอยู่หลังหั่น โอ้ไก่เต็มที่ สงสัยสิต่อนกเขาแบบเกือกกับมื้อนี้เกือกแท้ๆแล้วแนวนี้ ต่างตัวต่างเงียบ <laughs> มันอยากโดดเอาเลย เข้ามาใกล้ไก่ โอ้ยตาย โอ้ยมาแบบไหนน้อบาด เออกระโดดมาเองเว้ย เสียเวทบ่กล้าเรียกเลย บ่กล้าเรียกเลยแนวนี้ ตาย บ่ไกลเด้ครับบ่ไกลกัน โอ้ย ตาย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 เซ็งเด้ บ่ได้บ่ได้ม่วนเด้อบ่ได้ฟังเสียงเลยบาดนี้ เงียบกริบเลยบาดนี้ มีแต่คลานมาหากันเอา โอ้ย ชิงกันระหว่าง <laughs> นกป่ากับนกเขาแมว ไผสิเข้าก่อนไผล่ะเด้อแนวนี้ เสมาเพชรก็ดิ้นอยู่ในเพนียดตีงอยู่ในเพนียด ย่างไปย่างมาอยู่ โอ้ย นึกว่ามันถูกแล้วบ่แม่นบ่ อุ้ยต่อนกแบบเกือกก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เออนกบ่สู้กัน โอ้ย เอ้า ถ้านกเขาถืกก่อนก็หรือสิแม่นนกเขาแมวมาปื้อบ่จักโอ้ยออกไปแล้ว ออกไปแล้ว โอ้ยนกเขาออกครับ ผมต้องไปไล่ ผมต้องไปไล่แล้วบาดนี้ไปไล่ กระเว้าดีกว่าไปไล่กระเว้าดีกว่าเอ้ยไปไล่นกเขาไอ้นกเขาแมวดีกว่า บ่ไหวบ่ไหวเนี่ยอันตราย หลังจากไปไล่ นกเขาแมวออก บ่ปากจักความครับเสมาเพชร เลยครึ่งชั่วโมงไปแล้วตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว โอ้ยตายเป็นหยังคือเป็นแนวนี้ มึงติครับ เดินไปเดินมาอยู่แต่หันบ่ขันบ่หยังเลย นกป่าเขาขันอยู่ด้านหลังหลายอยู่ <coughs> ช่วยบ่เอาเลยบาด สงสัยมันตื่นนกเขาแมว โอ้สงสัยสิได้ปลดแล้วครับ โอ้ตายตาย เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนำกันครับผมขุดขี้เดือนไว้แล้ว ยอมอีกครับ บ่ขันอีกเลย ตั้งแต่นกเขาแมวเข้า โอ้ย นกหลายหลายข้างหลัง แต่มันติดถนนครับ ตัวนี้คือถนน เป็นถนนก็เลย มันใกล้รถไปรถมา ก็มีนกมัน นกเขาใหญ่มันลงกินหญ้าคันไถนา กินนั่น สองกุก มื้ออื่นต้องขยับไปทาง สองกุกเต็มๆ เสียงกลางๆเลยแหละ แต่มื้อนี้ยอมกันครับ ไปใส่เบ็ดนะครับเด้อเดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดนำกันผมใส่เบ็ดมันสี่สิบ เอ็ดคัน ไปเช็คเบ็ดเก่า ได้ยี่สิบเอ็ดคัน ขี้เดือนขุดไว้แล้วนะครับผมขุดเดี๋ยวก่อนสิออกมานี่แล้วครับ เหยื่อใส่เดือน ไปในรุ่นเบ็ดนำกันครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าครับ คืนนี้แหละครับในสูตรเก่านี่แหละครับ <laughs> สามคลิปเลยอยู่ในสูตรเดียวนะครับ พูดละใส่เบ็ดแล้ว ยามเบ็ดแล้วพูดละครับจังสิได้ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ลุยซะก่อนครับมื้อนี้เต็มที่วันหยุด เอาคักๆ โอ้ยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดนำกันครับ